ไม่มีใครอีกได้เลยกับฉัน พร้อมกับบทเพลงจากนักร้องสาวคนสวย ดื่มให้เธอเลยที่รัก แองเจิล โอ้แม่เจ้าโอ้ย นานแล้วที่เทพธิดา จูบพิณและให้โชคคุณ คุณยังเฝ้าวอนให้เธอมา ครวญใจว่าคิดถึงคุณ เจ็บจนชา เมื่อคุณรู้เส้นทางทุกครั้ง จึงหลับตาให้คุณผมจมดิ่งในโทนในภวังค์ ดังคุณเสี่ยงโชคทุกนัด พร้อมไพ่รอยัลแฟตและมิตรใจไม่เคยโชคดี ปล่อยใบสุดท้ายลงมา อยากเห็นหน้างามตา อาบกลิ่นควันและวิสกี้ ไม่อาจย้ำดังฝืนให้ใจถลำ จึงรู้การลิบหลี ขอแค่เลิกพ่ายแพ้สักที โอ้ โน ดังคุณเสี่ยงโชคทุกนัด พร้อมไพ่รอยัลแฟต แค่ได้ใกล้เคียงสักตา คุณจงหมดไม่คิดกัด ผมด้วยลิ้มเลียวปาก อยากจะขอเขาเคเสน่หา ไม่อาจย้ำคำเชื่อที่คุณเฝ้าฝัน ให้ได้เจอมันสักที ขอแค่เลิกพ่ายแพ้แบบทุกครั้ง โชคดีนะจ๊ะ หนุ่มๆ